สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 42 ถึงตอนที่ 43 เอาละครับก็กลับมาต่อกับสัประยุทธ์ทะลุฟ้านะครับก็ไม่แน่ใจว่าสำหรับตอนนี้จะเป็นยังไงนะแต่ถ้าให้เดานะครับก็น่าจะได้ไปบุกแบบรังของเมดูซ่าปะเพราะว่าต้องออกตามหาเปลวเพลิงที่แท้จริงนะครับแต่ในความเป็นจริงนั้นจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับเราก็ค่อยมาติดตามกันอีกทีนะวันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับพรุ่งนี้ใครไปเรียนนะครับก็ขอให้เรียนแบบมีความสุขนะครับแต่ว่าณตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องพวกนี้เลยครับเรามาสนุกกับมังงะเรื่องนี้กันดีกว่าครับกับตอนที่ 42 โอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกิน100 บาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับ
หากข้าจำไม่ผิด ราชินีเมดูซ่ามายังเมืองทะเลทรายหินเมื่อครึ่งปีก่อน นางอาจจะมาที่นี่ก็เพราะเปลวเพลิงที่แท้จริงก็ได้นะคะ
ถ้าหากราชินีเมดูซ่ามุ่งหน้ามาที่แห่งนี้เพื่อเปลวเพลิงที่แท้จริงงั้นก็แสดงว่าที่นี่จะต้องมีเปลวเพลิงที่แท้จริงอยู่เป็นแน่แท้งั้นมันก็คงไม่หลงเหลือสิ่งใดให้แก่ข้าแล้วสินะหากนางเดินทางมาที่นี่เมื่อนานมาแล้วนางคงไม่ทิ้งเปลวเพลิงที่แท้จริงเหลือทิ้งไว้ให้ข้าหรอกน้องสามเจ้าอย่าเพิ่งคิดในแง่ลบเช่นนั้นสิยังไงพวกเราลองเดินทางไปดูก่อนก็ไม่เสียหายนี่
นายน้อยเสี่ยวเยี่ยนคะ ข้าจำได้นะคะ ตอนนางออกมานางบาดเจ็บสาหัสมาก ข้าคิดว่านางคงยังไม่ได้มันไปหรอกค่ะ
ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเปลวเพลิงที่แท้จริงนะมันไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถครอบครองได้ง่ายๆหรอกนะเมื่อหวนนึกถึงวันวานกว่าข้าจะได้มันมาหนทางช่างยากลำบากยิ่งนักยิ่งกว่าเจ้าหลายเท่าเลยล่ะ บ้าเอ้ยข้าไม่สนสิ่งใดอีกแล้วเมื่อข้าเลิกเดินหนทางนี้มันก็ลำบากตั้งแต่แรกอยู่แล้วงั้นข้าก็ขอลองเสี่ยงดูสักตั้งแม้ต้องแลกด้วยชีวิตข้าอยากจะเห็นมันเป็นบุญตาสักครั้งเหมือนกันไอ้เปลวเพลิงที่แท้จริงเนี่ยออกเดินทางกันเถอะ นายท่านข้าพบหนทางที่จะพบเปลวเพลิงที่แท้จริงได้แล้วครับที่เจ้ากล่าวมาจริงงั้นสินะข้าได้ยินมาจากหัวหน้าค่ายครับเพราะฉะนั้นข้ารับรองได้เลยว่าข้อมูลไม่ผิดพลาดแน่นอนครับแผนที่นี้ระบุตำแหน่งของเปลวเพลิงที่แท้จริงไว้ครับโปรดตรวจสอบได้เลยครับและพวกเขากำลังจะออกเดินทางกันครับข้าจึงรีบนำข่าวนี้มารายงานแก่พวกท่านครับนายท่านอย่าลืมจ่ายตามที่พวกเราได้ตกลงกันเอาไว้ด้วยนะครับได้เลยข้าจะเผามันส่งไปให้เจ้านะท่านจะเผามันทำไมกันครับผู้ใดก็ตามที่ทรยศสหายรักของตนเพียงเพื่อเงินมันผู้นั้นก็ไม่สมควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไปหรอกนะนำร่างของมันไปโยนไว้ในทะเลทรายหากมีผู้ใดพบเห็นก็จะได้คิดว่ามันถูกมนุษย์งูสังหาร
นายน้อยเสี่ยวเยี่ยนคะ ข้าได้กลิ่นอายของเปลวเพลิงที่แท้จริงอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
24 กิโลเมตรจากเมืองทะเลทรายหิน ฮะนั่นไงข้าว่าแล้ว เฮ้ย แถวนี้มันไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะเฟ้ย เอาหน้าไม่เป็นไรหรอกนะ ข้าเชื่อใจเจ้า มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละนะ พวกเราควรจะลองหารอบๆนี้ดูก่อน มันอาจจะมีร่องรอยบางอย่างอยู่ก็ได้นะ
นายน้อยเสี่ยวเยี่ยน
พี่น้องทั้งหลายฟังทางนี้ พวกเราจะลองหาดูรอบๆนี้ก่อน หากผู้ใดเจอร่องรอยอะไรก็ตาม ให้รีบมารายงานทันที เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับ พี่ใหญ่ท่านพบบางสิ่งอย่างนั้นหรือครับ จริงสิ พี่ใหญ่มีพลังจักระธาตุไม้ ท่านพี่สามารถใช้รากของต้นไม้เหล่านี้ เพื่อดูสภาพโดยรอบบริเวณนี้ได้ ช่างน่าแปลก ท่านพี่เป็นอะไรบ้างครับ ทะเลทรายแห่งนี้จะอุดมไปด้วยธาตุดิน ซึ่งที่แห่งนี้ก็มีพลังงานธาตุดินหนาแน่น แต่ว่าลึกลงไปอีก 24 เมตร มันกลับเต็มไปด้วยธาตุไฟ อ๋อ ข้างใต้นี่เองสินะครับ พวกเรามาช่วยกันขุดตรงนี้หน่อย เฮ้อพี่ลองจะบ้างั้นหรือ ขุดกี่ปีกันครับ กว่าพวกเราจะสามารถขุดได้ 24 เมตร ปล่อยให้ข้าจัดการเองดีกว่า ทุกคนหาที่หลบเร็วเข้า น้องเสี่ยวเยี่ยนเจ้าหยุดเถอะ นี่น้องสามเจ้าคิดจะฆ่าพวกเรางั้นหรือ ท่านพี่ข้าขอโทษมาช่วยข้าก่อน
นายน้อยเสี่ยวเยี่ยนทุกคนคะ ดูตรงนั้นสิคะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย มันน่าจะเป็นทางเข้าถ้ำของเปลวเพลิงที่แท้จริงนะครับ มันมีทางเข้าเต็มไปหมดเลย แล้วทางเข้าไหนถูกต้องกันนะ
ตรงนั้นค่ะนายน้อย ข้าสัมผัสได้ถึงร่องรอยที่ราชินีเมนูซ่าผ่านไปค่ะ
ช่องนี้งั้นสินะ ข้าเชื่อใจเจ้านะ ชิงหลิน ทุกคนทางนี้เป็นทางที่ถูกต้อง ข้างในน่ะเต็มไปด้วยอันตรายให้ข้าเข้าไปคนเดียวเถอะ เจ้าน้องสาม เจ้าจะเตะท่าอะไรของเจ้ากันฮะ เจ้าบังอาจมากที่บอกให้พวกเรากลับไป เปลวเพลิงที่แท้จริงนั้น ผู้คนต่างเสาะแสวงหา ทุกคนต่างอยากจะเห็นมันเป็นบุญตาสักครั้ง พี่ว่าน้องสามพูดก็ถูกนะ ข้าว่าเจ้าควรเฝ้าและพักผ่อนอยู่ตรงปากทางเข้านี่แหละ เผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน เพราะมนุษย์งูอาจจะปรากฏตัวเมื่อใดก็ได้ ส่วนข้าจะไปกับน้องสามเอง ท่านพี่ช่างไม่ยุติธรรม ท่านอยากจะอยู่เพียงลำพังกับน้องสามสินะครับ
นายน้อยเสี่ยวเยี่ยนคะ ได้โปรดให้ฉิงหลินเข้าไปภายในถ้ำด้วยเถอะนะคะ
ไม่ มันอันตรายเกินไป เจ้าควรอยู่ตรงนี้แหละ
ทางภายในถ้ำซับซ้อนยิ่งนัก ชิงหลินต้องการช่วยนำทางให้นายน้อยเสี่ยวเยี่ยนไปในทางที่ถูกต้องนะคะ ได้โปรดเถอะค่ะ ชิงหลินจะไม่สร้างปัญหาให้แก่พวกท่าน ชิงหลินจะดูแลตัวเองค่ะ
ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผลนะ หากไม่ใช่เพราะเจ้า พวกเราคงไม่เจอที่นี่หรอก เจ้าตามมาเถอะ เดี๋ยวข้าจะคอยคุ้มกันเจ้าเอง
ขอบคุณค่ะนายน้อยเสี่ยวเยี่ยน
ท่านพี่มันจะเกินไปแล้วนะครับ แล้วให้ข้าอยู่เฝ้ายามกับพวกรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับ เฮ้อ แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้แฮะ ขอให้ปลอดภัยกลับมาได้ก็แล้วกัน ฮะ หัวหน้าครับ เฮ้ เจ้าเป็นหนึ่งในคนที่หาร่องรอยรอบๆถ้ำนี้นี่ แล้วคนอื่นๆหายไปไหนกันหมด มันเกิดอะไรขึ้น ฮ่าฮ่าหากเจ้ามีเวลาไปห่วงคนอื่น เจ้าควรห่วงตัวเองก่อนจะดีกว่านะ ข้าว่าพวกเจ้าควรจะยอมร่วมมือกับนิกายหยวนหลานดีๆดีกว่านะ ไม่เช่นนั้น วันนี้พวกเจ้าคงจะไม่ได้กลับไปแบบมีชีวิตเป็นแน่ นี่มันชักจะยุ่งยากซะแล้วสิ ทั้งสามคนมีพลังไม่ต่ำกว่าระดับเซียนกันหมดเลย ใต้พื้นดินภายในถ้ำเจอทางแยกอีกแล้วหรือเนี่ย ชิงหลิน พวกเราควรไปทางไหนดี ตรงกลางค่ะ ฮ่าฮ่าเจ้านี่มันช่างเหมือนเด็กเดินเรือเลยจริงเชียว ความร้อนภายในถ้ำนี้เป็นแปลกๆนะครับ จักระภายในตัวข้ามันกระสับกระส่ายยังไงชอบกลครับ น้องสามระวังตัวด้วย ข้างหน้านี้มีกลิ่นอายที่ผิดปกติ ชิงหลิน นะนี่มันราชินีเมดูซ่า
นายน้อยเสี่ยวเยี่ยนนายน้อยเสี่ยวเยี่ยนคะ
น้องสามเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าฮะโหเพราะว่าจิตของเจ้าอ่อนเจ้าจึงถูกกลิ่นอายที่ยังหลงเหลืออยู่ของราชินีเมดูซ่าครอบงำทำให้เจ้าเห็นภาพหลอน
แฮ่พี่ใหญ่ข้าไม่เป็นไรครับ
เพียงแค่กลิ่นอายที่หลงเหลืออยู่ของนางกับแก่งกล้าถึงเพียงนี้นางจะต้องแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง
นี่มันเสียงอะไรกันครับนายน้อยคะมาทางนี้เร็วค่ะมาดูนี่เร็วเข้า
โหมันสุดยอดไปเลย หากใครไม่ระวังแล้วตกลงไปคงไม่ต่างจากตกกระทะทองแดงเลยนะครับเนี่ยพวกท่านอยู่ตรงนี้นะครับพี่ใหญ่ฝากดูแลฉิงหลินด้วยนะครับเดี๋ยวข้าจะรีบไปรีบกลับครับน้องสามช้าก่อน
นายน้อยคะอันตรายค่ะ
โถ่ไอ้งูเวรแกคิดว่าแกจะกินใครก็ได้อย่างนั้นเหรอวรยุทธ์ในการบินงั้นหรือ
นายน้อยสุดยอดไปเลยค่ะ
อ๋อหัวมันแข็งสุดๆมือข้าชาไปหมดแล้ว เฮ้ยนี่มันบ้าระห่ำเกินไปแล้วนะอาจารย์ข้าควรทำอย่างไรดีครับโหนี่มันอสูรเวทในตำนานเลยนะพญานาคสองหัวจิตวิญญาณแห่งไฟ
ท่านอาจารย์ครับนี่มันไม่ใช่เวลามาอธิบายอยู่นะครับช่วยข้าคิดแผนเอาตัวรอดหน่อยสิครับ
มันไม่มีแผนเอาตัวรอดหรอกนะร่างกายของมันน่ะแข็งแกร่งดังหินผาอาหารของมันคือแมกมาพลังของมันอยู่ในระดับวิญญาณเลยทีเดียวเพียงแค่ยนโฉมความงามของมันแม้ข้าก็ยังพ่ายต่อมัน
อาจารย์หยุดชื่นชมมันได้แล้วนะครับ
เฮ้อเหตุใดมันจึงจุดโจมตี
เอ๊ะ ว้าวนายน้อยเจ๋งที่สุดท่านโค่นมันได้แล้ว
นะแน่นอนคราวนี้แหละมันหนีไม่ได้แน่แต่ดูเหมือนว่าความฉลาดของมันจะเท่าเม็ดถั่วสินะ
ในที่อันตรายแบบนี้
มีอสูรเวทหายากอยู่ข้าคิดว่าเปลวเพลิงที่แท้จริงอาจจะอยู่ในแมกมาครับหากเจ้าใช้จักระปกคลุมร่างของเจ้าไว้เจ้าสามารถลงไปสำรวจมันได้แต่มันมีเวลาจำกัดนะครับแต่ข้ายังไม่รู้เลยนะครับว่าควรจะเริ่มสำรวจจากตรงไหนก่อนน้องสามกลับมานี่เร็วเข้าฮะแมกมามัน เจ้าอสูรต่ำช้าเลิกยุ่งกับน้องสามของข้าสักที
พี่ใหญ่
พี่ไม่เป็นไรหรอกนะธาตุไฟน่ะเป็นปรปักษ์กับจักระธาตุไม้ส่งผลให้พลังมันรุนแรงขึ้นน้องสามเจ้ารีบหนีไป
อย่าหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าสัตว์ต่ำช้าเจ้าจงก้มหัวให้แก่นายของเจ้า
ชิงหลิน นะนี่ข้าตาฝาดไปหรือเปล่าครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่น่าเชื่อนางมีพลังของลูกงูหยกสามกุสุมา มันจะทำให้เหล่าราศีงูตกอยู่ภายใต้อานัตของนาง จึงทำให้ตอนนี้พญานาคสองหัว จิตวิญญาณแห่งเปลวเพลิงตกเป็นทาสรับใช้ของนางแล้ว ตกอยู่ใต้อานัตทาสรับใช้งั้นหรือ
เสี่ยวหลิง เจ้าต้องทำตัวดีๆนะ อย่าทำร้ายนายน้อยอีก โอเคนะ
เออเสี่ยวหลิง เจ้าตั้งชื่อให้มันสับเสร็จเลยนะ
นายน้อยข้าสามารถสื่อสารกับมันได้ค่ะ มันบอกว่ามันรู้ตำแหน่งของเปลวเพลิงที่แท้จริงเจ้าค่ะ
มันพูดได้งั้นเหรอ
เสี่ยวหลิงบอกว่าเปลวเพลิงที่แท้จริงอยู่ภายในแมกมา มันจะพาท่านไปค่ะ
แน่ใจนะว่ามันจะไม่เขมือบข้าเข้าไปก่อน หากสัตว์เลี้ยงของเจ้าไม่รักษาสัจจะขึ้นมา มันอาจจะหลอกให้ข้าตายใจ แล้วปลิดชีพของข้าภายในแมกมาก็เป็นได้ มองข้าด้วยสายตาเช่นนั้น มันหมายความว่ายังไงกันฮะ
นายน้อยอย่ากังวลไปเลยค่ะ เสี่ยวหลิงเป็นเด็กดี มันไม่พูดโป้ปดหรอกนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหากเกิดสิ่งใดขึ้น เจ้ายังมีอาจารย์ผู้นี้คอยปกป้องเจ้าอยู่ ครับท่านอาจารย์ น้องสามหากเจ้าดำลงไปในแมกมาแล้วจักระที่ปกคลุมตัวเจ้ามัน พี่ใหญ่ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาโดยไม่มีการลงทุนหรอกนะครับ พี่ใหญ่ข้าจะต้องนำเปลวเพลิงที่แท้จริงกลับมาให้จงได้
เสี่ยวหลิงดูแลนายน้อยด้วยนะ
มันจะไม่เป็นอะไรจริงๆนะหรอ
หัวหน้าอย่ากังวลไปเลยเจ้าค่ะ ข้ารับรู้ถึงจิตใจของเสี่ยวหลิงได้ค่ะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี
เราลงมาได้ไกลพอสมควรแล้ว แมกมาเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินแล้ว อุณหภูมิก็สูงขึ้นไปด้วย ดูเหมือนว่าเรากำลังเข้าสู่จุดที่ลึกที่สุดของแมกมานะ หากไม่ใช่เพราะเปลวเพลิงเหมันของข้าช่วยไว้ เจ้าคงกลายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว เฮ้ นี่เจ้ายังไม่ถึงอีกงั้นหรือ หรือว่าเจ้าพาข้ามาผิดทาง เฮ้ย เจ้าจะทำอะไรน่ะว้าว่าแล้วเชียวมันคิดไม่ซื่อกับข้าจริงๆด้วย มันคงคิดจะแก้แค้นที่ข้าทำกับมันไว้สินะ หากเกิดสิ่งใดขึ้นกับเจ้า เจ้าจะต้องโดนฉิงหลินลงทัณฑ์เป็นแน่ เจ้ารีบไปที่ใดกัน ช้าลงหน่อย เสี่ยวเยี่ยนดูนั่นสิ นะ นี่มันใช่สิ่งนั้นใช่ไหมครับ นี่มันเปลวเพลิงศูนย์กลางของบัวสีคราม ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็หลายคนบอกนะครับว่าทำ1ตอนมันค้างใช่ไหมมารอบนี้มี 2 ตอนครับ ก็ค้างเหมือนกันครับ เพราะงั้นมันจะมีกี่ตอนมันก็ค้างอะเนาะ แล้วพี่ก็ไม่ได้ตัดจบเองด้วยนะ มันจบตอนที่ 43 ตอนนี้จริงๆนะครับ ไม่ได้ตัดจบเองแต่อย่างใด แต่ว่ายังไงก็รอพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันดีกว่าว่าไอ้เปลวเพลิงบัวสีครามอะไรนั่นน่ะ มันจะเป็นยังไงกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ